ตอนนี้นะครับเราคงจะรอสักอึดใจหนึ่งนะครับ รอหลวงพ่อ ท่านเจ้าคณะอำเภอสันป่าตองเราตอนนี้กำลังเดินทางมานะครับกำลังถึงเรื่อง มาสัก10 องค์นะครับเราจะเริ่มทำพิธีกัน
10 โมง 9 โมง 50
ขอ กราบความ ขอกราบความนอบ
ตัวกันตัวปุ้นกันครับตัวปุ้น
ลง
นั้น ลุงเอามือออกครับมืออุ้มไปอุ้มไม้มันหัก
ลง
ลุงเอามือออกไปอุ้มไม้ไว้
ขอกราบความนอบน้อมพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามประการ
อุ้มนะ
และกราบ
ฮ้อน
คารวะหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอสันป่าตองทั้งสองรูป และพระสังฆาธิการทุกตนทุกองค์ที่ได้มาโปรดเมตตา ในการเจริญพระพุทธมนต์ฉลองการตั้ง เจ้าอาวาสหรือว่าตุ๊หลวงใหม่วัดรัตนารามในวันนี้ ตอนนี้กำลังรอเวลาหลวงพ่อ ท่านพระครูสุนทรคันติรัตน์เจ้าคณะอำเภอสันป่าตอง ขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงเดินทาง กำลังจะถึงแล้ว ในขอเมตตาครูบาอาจารย์พระสังฆาธิการทุกรูปได้รอหลวงพ่อแป๊บเดียวตลอดถึงบรรดาศรัทธา ท่านทั้งหลายที่ได้มาร่วมในงานในวันนี้ อาจจะรองการตั้งพุทธเจ้าหลวงพร้อมกับสรงน้ำอาบองค์พระธาตุพร้อมกันในวันนี้ ในวัน นี้ ตัวผมก็ขอเมตตาเวลาแจ้งให้กับเจ้าอาวาสในตำบลเราเนอะตำบลทุ่งต้องวันนี้มาที่นี่กันทุกวัด ขอเมตตาแจ้งที่นี่เลยนะครับผมออกหนังสือแล้วนะครับเนอะ ทุกวัดได้รับทราบตอนนี้ทางอำเภอ หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอได้มีการประชุมเมื่อวัน ที่19ที่ผ่านมาได้แจ้งว่าตอนนี้ได้เกิดอัคคีภัย ไฟไหม้ที่สถานญาติโยมบ้านขุนคงตำบลบ่อขุนหวาน ดังนั้นคณะสงฆ์อำเภอสันป่าตองจะได้ไปร่วมบริจาคจตุปัจจัยเครื่องใช้ไม้สอยให้กับญาติศรัทธาที่ถูกไฟไหม้บ้านขุนคงตำบลขุนบ่อขุนหวานในวันที่30มิถุนายนนี้พร้อมกับคณะสงฆ์ทั้งอำเภอ นั้นแจ้งให้คณะสงฆ์ในตำบลเราทุกวัดได้ร่วมบริจาคจตุปัจจัยเงินแต่ละวัดตามเจตนาจะให้ห้องวัดใดสุดแล้วแต่ศรัทธาของวัดนั้นๆขอโปรดได้น้อมนำมาไปบริจาคที่วัดของเราก่อนวันที่30นะครับเนอะวันที่30ก็จะไปบริจาค อันนั้นก็แจ้งถึงเจ้าว่าทุกวัดในตำบลให้รับทราบ พอได้รวบรวมส่งถ้าพร้อมจะออกวันนี้ก็ได้ถ้าวันนี้บอกพร้อมวันที่25ก็ได้นะครับเมื่อ วันที่25จะได้ไป พบปะกันที่วัดศรีกกเก้าแห่งครั้งหนึ่ง นั้นก็ขอแจ้งให้กับเจ้าวาดในตำบลทุ่งต้องและที่พักสงฆ์ทุกวัดได้รับทราบตอนนี้ที่ผ่านมาก็คือวัดทุ่งเศรษฐียังมาเนอะ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการใช้จ่าย ทางสำนักพุทธ ได้ฮือทำจัดทำรายรับรายจ่ายส่ง ครบงบประมาณปี 2564 แล้วนะครับเมื่อทุกวัดดำเนินการ ทำบัญชีรับจ่ายแต่ละเดือนภายใน1 ปีส่งก่อนวันที่ 10 มิถุนายนนะครับเเพราะ วันที่ 8 ที่ 9 ทางเลขาตำบลจะได้รวบรวมส่งอำเภอต่อไป เพราะในปัจจุบันนี้ วัดป่าถึงเขามีรายได้ก็ต้องทำรายจ่ายรายรับส่ง เพราะมีการแจ้ง เงินเข้าเงินออกทุกเดือนภายใน1 ปี แจ้งให้เจ้าว่าที่พักสงฆ์ทุกวัด ได้รับทราบรีบทำแล้วก็ส่งนะครับ บอกเพียงแค่ว่าสมมติอย่างเดือนตุลาคม64รับเท่าไหร่จ่ายเท่าไหร่เท่านั้น แล้วเมื่อไวยาวัจกรเซ็นรับทราบรับรอง ตอนนี้ส่งมาแล้ว2 วัดวัดป่าลานกับที่พักสงฆ์มงคลสรีสร้อย นอกนั้นที่ไม่ได้ทำก็ขอเมตตาได้ดำเนินการทำส่งเลยนะครับ ขอขอบคุณครับขอแจ้งข่าวให้กับเจ้าว่าในจำนวนถูกต้องได้รับทราบตามนี้